Tyler? You were clinically dead nine months ago. But you fought your way back. You came back for this. Why?
ครับ กลับมามันอีกครั้งกับหนังแอคชั่นฟอร์มยักษ์จาก Netflix ที่เคยทิ้งความระห่ำเดือดคาตาเราไว้เมื่อปี สองพันยี่สิบ แม้ดูเหมือนว่ามันจะถูกทำให้จบไปแล้วตั้งแต่ภาคแรก แต่เมื่อกระแสจากคนดูมันดีเกินคาด ทีมสร้าง EXTRACTION จึงต้องดึงร่างไทเลอร์เลกฐานรับจ้างที่ล้าและหมดอาลัยตายอยากขึ้นมาจากใต้น้ำและปลุกชีพเขาขึ้นมาวิ่งฝ่าดงบาทาและหากระสุนอีกครั้ง
Something's wrong. The city's on lockdown.
ครับ ถ้าใครยังจำได้ EXTRACTION คนระห่ำภารกิจเดือดที่ฉายทาง Netflix ไปเมื่อ สาม ปีก่อนนั้น สร้างความฮือฮาตั้งแต่ส่งตัวอย่างออกมาให้ดูแล้วครับ และยิ่งฮือฮาเข้าไปอีกเมื่อเราได้ชมฉากแอคชั่นที่สมจริงและเดือดกว่าแอคชั่นเรื่องไหนๆของ Netflix ผมยังจำฉาก long take สิบเอ็ด นาทีได้ดีครับ ฉากขับรถยนต์โคตรเดือดดาลที่พอมาได้เห็นตอนถ่ายทำเบื้องหลังอีก ยอมใจทุกคนที่เล่นแล้วร่วมกันสร้างฉากนี้ขึ้นมาเลยครับ โดยเฉพาะกับตากล้องที่ใช้เทคนิคการเคลื่อนกล้องอย่างเทพอีกซีนที่ชอบมากๆคือซีนดวลเดือดบนสะพานช่วงท้ายของเรื่องครับ ผมเชื่อว่าไม่มีใครลืมสองเหตุการณ์ปะทะเดือดสุดตื่นตาจาก EXTRACTION หนึ่งนี้ได้แน่นอน นี่ยังไม่รวมฉากต่อสู้ระยะประชิดอื่นๆที่ดิบสะใจคอหนังแอคชั่นในวันนั้นเอามากๆ ซึ่งในตอนที่ออกสตรีมยอดการรับชมของหนังเรื่องนี้ทาง Netflix นั้นสูงถึง เก้า ล้านการรับชมใน สี่ สัปดาห์แรกหลังจากการออกฉาย กลายเป็นหนังที่เหนือกว่าหนังบู๊ฟอร์มใหญ่เรื่องอื่นๆของ Netflix อย่าง Bright และ Six Underground อีกต่างหาก
I'm not brave.
You rescue people.
Sometimes.
ครับ และหลังจากที่พวกเราคิดว่าเขาได้ตายไปแล้วแน่ๆ จากภารกิจเดือดช่วยเด็กจากแก๊งค้ายารายใหญ่ในทากาประเทศอินเดีย แต่ด้วยความที่หนังมันประสบความสำเร็จได้รับคำวิจารณ์ที่ดีทั้งจากฝั่งคนดูและนักวิจารณ์ Netflix จึงได้เริ่มคิดโปรเจกต์หนังภาคต่อ โดยได้ดึงหัวกะทิทีมสร้างทีมเดิมกลับมาสานต่อภารกิจระห่ำให้มันเหนือไปยิ่งกว่าภาคแรก โดยมีตัวละครเทเลอร์เลกกลับมาเล่นบทนำซึ่งจากที่เห็นในตัวอย่างเราจะเห็นว่าไทเลอร์เลกรอดกลับมาได้อย่างเหลือเชื่อจากเหตุการณ์ในตอนจบของภาคแรก และในครั้งนี้เขากลับต้องมารับภารกิจโหดอีกครั้ง ซึ่งดูจากความเดือดในตัวอย่างแล้วก็ไม่แน่ใจนะครับว่าในครั้งนี้เขาจะรอดอีกหรือเปล่าก็ยากจะคาดเดาครับ แต่ที่ชอบจริงๆกับ Trailer นี้คือการโชว์ฉาก long take ในสถานที่ที่ดูเหมือนว่ามันจะเป็นเรือนจำที่ใดสักที่หนึ่ง ซึ่งเรื่องราวของภาค สอง จะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังภารกิจครั้งก่อน เก้า เดือนครับ เขากลับมารับบทบาททหารรับจ้างในตลาดมืดชาวออสเตรเลีย พร้อมกับภารกิจที่เสี่ยงตายในการเข้าช่วยเหลือครอบครัวที่ถูกจับไปทารุณโดยแก๊งอาชญากรชาวจอร์เจียสุดโหดจากคุกที่พวกเขาโดนคุมขังอยู่ คริสแฮมเวิร์ดกลับมาร่วมงานกับผู้กำกับแซมฮาร์เกรฟผู้กำกับที่มีประสบการณ์โชกโชนจากงานสายสตันท์อีกครั้ง ซึ่งฝีมือการกำกับของฮาร์เกรฟนั้นแม้จะมีปรากฏให้เราเห็นแค่เรื่องเดียว แต่เขาก็ได้พิสูจน์ให้เราได้เห็นกันแล้วในภาคแรก ซึ่งฮาร์เกรฟเองก็เป็นอีกคนที่เข้ามาย้ำกับเราคนดูว่าผู้กำกับสายสตันท์นั้นก็มีดีและมีฝีมือไม่แพ้ผู้กำกับแอคชั่นสายอาชีพทั่วๆไปครับนอกจากผู้กำกับสายสตันท์อย่างฮาร์เกรฟแล้วงานนี้ EXTRACTION ทู ยังได้ผู้สร้างหน้าเดิมโจและแอนโทนีรุสโซผู้สร้างเรื่องราวจักรวาลมาเวลให้โด่งดังสุดๆมาแล้ว ซึ่งโจรุสโซยังควบตำแหน่งผู้เขียนบทในเรื่องนี้อีกด้วย ทางด้านฝั่งนักแสดงก็ยังได้โกซิปเทฟาราฮานีกลับมารับบทเดิมของเธอต่อจากภาคแรกด้วยนะครับ ทั้งนี้ยังพร้อมด้วยนักแสดงมากฝีมืออีกมากมายเลยครับเตรียมตัวบู๊ล้างผลาญไปกับปฏิบัติการแลกตายสุดระทึกใน EXTRACTION ทู คนระห่ำภารกิจเดือด สอง สตรีมพร้อมกันทั่วโลก สิบหก มิถุนายนนี้ทาง Netflix สุดท้ายมีคำถามครับ คุณคิดว่าหนังแอคชั่นเรื่องไหนของ Netflix น่าจะถูกนำกลับมาฉายอีกครั้งในรูปแบบของโรงภาพยนตร์สำหรับผมก็ EXTRACTION ภาคแรกนั่นแหละครับ คิดเหมือนกันไหมครับคุณผู้ชมและถ้าหากใครชอบคลิปการทำคอนเทนต์ของเรา ช่วยกดไลค์ กดแชร์ พร้อมกดปุ่มกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อคุณจะได้ไม่พลาดชมคลิปดีๆจากเรา สุดท้ายท้ายสุด ผมน้าเดี่ยวและ The Final Cut ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ